โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ใน map แนวปลูกกันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง map นี้มีชื่อว่า Go อะไรวะ ลืม Grow a Egg อะไรสักอย่างนะ ประมาณนั้น ปลูกไข่นะฮะ <laughs> โอเค เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ปลูกไข่ อ่ะ เรามีไข่อยู่หนึ่งใบนะ เป็นไข่ Feather Seed ดูซิว่าจะได้อะไร ค่อยๆโต โตขึ้น ทำไมไข่เหมือนไข่ไดโนเสาร์เลย ค่อยๆโต ยังไม่เต็มที่เป็นหนึ่งรอก่อน อ่ะ เรียบร้อย กดเขย่า โอ้นี่ไงเป็นไก่ ออกมาเป็นไก่ ทำไมมันหยิบไม่ค่อยได้เนี่ย แมปมันแหลกเหรอ นี่ไก่ เอามา เอามา โอ้ย แมปแหลกแฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปขายกันดู ว่าราคาไก่พวกนี้ราคาเท่าไหร่ มา ขายไป เท่าไหร่ สี่สิบแปด พี ไก่ทั้งสามตัว สี่สิบแปด พี ซื้อซีดไข่ไปปลูก ก็ซื้อได้แค่ feather seed อ่ะ hatch ไป hatch ไป เขย่าไข่ไป เขย่าไป อ่ะ นี่ไก่ออกมาแล้ว เก็บมา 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 แล้วก็เอาไปขายต่อ ขายราคาเท่าไหร่ครับทั้งห้าตัวนี้ แปดสิบสอง ยังซื้อ Easter egg ไม่ได้เลยเนี่ย ไม่ใช่ Easter egg ดิ Easter Seed อ๋อซื้อได้แล้ว โอเค ซื้อได้แล้วนึกว่าร้อยหนึ่ง เจ็ดสิบห้า ซื้อได้แล้ว ซื้อได้แล้ว มา Easter Seed จะเป็นตัวอะไร เป็นหูกระต่ายซะด้วย อ่ะ ยังไม่ อ๋อ เอ้า ไข่หาย เอ้า เฮ้ย โอ้ มาแล้ว กดเขย่าไป ได้อะไร อ้าว หาย <laughs> Map lag อะ หาย โอ้ มาแล้ว นี่ไง Brown Bunny กระต่าย ตอนนี้กระต่ายได้เปลี่ยนมาเป็นสีชมพูไปเรียบร้อยแล้ว Pink Bunny กระต่ายสีชมพูนะครับ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ เก็บไก่มา แล้วก็ไปขาย นี่เราจะได้นี่ฟรีด้วยนะ ปลูกไว้ เอามาปลูกไว้ โอเค ปลูกไว้เลย อ่ะ ปลูกไว้ รอโต ซื้อมา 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 โอเค หมดละ เอามาปลูกไว้ Easter Seed Feather Seed ไก่กับกระต่าย รอโต เขย่าไป เขย่าไป โอ้ กระต่ายแบบใหม่ นี่กระต่ายอะไร มีอะไรอยู่ข้างบนด้วย อ่ะ เก็บมาก่อน เดี๋ยวค่อยดูที่หลัง เก็บมา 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 กระต่ายนี่ กระต่ายที่มีอะไรอยู่ข้างหลังไม่รู้ เหมือนเป็นไข่อีสเตอร์เลยอะ อ่ะเดี๋ยวลองไปขายดู ราคาเท่าไหร่ ขายไป ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อืม ทำไมได้เงินไม่เยอะเลยแฮะ อืม ซื้อ ซื้อไป ยังซื้อฟองต่อไปไม่ได้ ซื้อได้แค่นี้ อืม Easter seed อย่างเดียวเลย ฟักไป ฟักไป นั่นแหละ มาเขย่าไป ฟักไป เก็บมา เก็บผลผลิตมา นี่ได้กระต่ายนี้อีกแล้ว กระต่ายที่มีไข่อีสเตอร์อยู่ข้างหลัง ขายครับ เท่าไหร่ หกร้อยอู้ เราซื้อตัวใหม่ได้แล้วนี่ ไหนดูสิ ตัวใหม่ นี่ carrot seed carrot seed เป็นตัวอะไรอ่ะ ได้มาตัวเดียวเอง carrot seed มันคือตัวอะไรอ่ะฟักไป อ๋อ หมู คือหมูนี่เอง โอ้ ตัวเบิ่มเลยหมู ราคาเท่าไหร่เนี่ย หมูตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ หกร้อยสามสิบสี่ อืม ได้อยู่ ได้อยู่ ก็ซื้อเพิ่มมาได้ตัวหนึ่งอะ ซื้อหมูมาได้ตัวหนึ่ง ไปซื้อหมู อ่ะ นี่เรารับไข่ฟรีได้แหละ เป็น carrot seed โก carrot seed เอามันก็ต้องเป็นหมูดิใช่ไหม เป็นหมูสีทองเหรอ อู้เหมือนจะอุ้ย เหมือนจะโตไวด้วย โตไวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แป๊บเดียวเอง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นี่ นี่เจ้าหมูสีทอง นี่ ราคาเท่าไหร่ครับหมูตัวนี้ พันเก้าโอ้ ได้อยู่ราคา ไข่โตหมดแล้ว ฟักมา ฟักมาให้หมด อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมได้หมูแปลกกว่าเขา เฮ้ย ติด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 เดี๋ยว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 เออเก็บมาก่อน เฮ้ย หมูอะไรอ่ะ หมูอะไรอ่ะเอ้ย ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้ แป๊บนึง ไหน อยู่ไหน โบรโบโบโบ หมูโบ โบโบ หมูแบบแลบลิ้นโบ เฮ้ย หมูแปลก แสดงว่าแบบนี้คือ mutate ใช่ไหม ราคาเท่าไหร่เนี่ย อู้พันหนึ่งร้อยอู้ อู้อู้แพงกว่าหมูธรรมดาอีก อ่ะ ขายหมดเลย อู้ได้สองพัน โอเค ได้มาสี่พันครับ ซื้ออะไรได้บ้างสี่พัน ซื้อได้หรือเปล่าอืมซื้อได้แค่นี้ นี่ได้เมล็ดมาใหม่ ไหนมาเดินขอปลูกนี้ก่อน อ่ะ ปลูกไป นี่เมล็ดใหม่ parrot tree เอ้า ทำไมเป็นแค่พื้นหญ้า ทำไมมันเป็นแค่พื้นหญ้าอย่างเดียว เอ้ย อ๋ออ๋อนี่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 ค่อยๆมีต้นโตมา อ๋อ โอเค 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 ตกใจหมด นี่กด hatch ได้แล้ว อ่ะ ต้องปีน ต้องปีนใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ได้แล้วได้แล้ว นี่ parrot นี่ ขยับมา ขยับมา เก็บมา parrot parrot นกแก้ว นกแก้ว อืม อุ้ย gold parrot อู้ โอ้โห เจ็ดจุดเจ็ดสี่กิโล นกแก้วสีทอง โอ้ ว้าว นกแก้วสีทองราคาเท่าไหร่ครับ สามพันห้า โอ้ ว้าวว้าวว้าวเยี่ยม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  เรามีเงินอยู่หมื่นกว่าบาทละ ซื้อนี่ได้ละ flower seed flower seed อ่ะ ซื้อเพิ่มด้วย อ่ะ ซื้อไม่ได้ flower seed จะคือตัวอะไร ลำบากจริงๆ ต้องมาปีนเก็บนกแก้ว โอ้ย นี่ไง โตแล้ว เป็นตัวอะไร ant มด โอ้ สิบสี่จุดหนึ่งหกกิโล ว้าว เท่มาก เท่มาก ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ เฮ้ย ได้ฟรีอีกแล้ว Gold Carrot Seed เอามาปลูกไว้ อ่ะ รอโต เดี๋ยวค่อยไปถามราคามดที่หลัง มดตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ หมื่นหกโอ้ นี่เราได้ flower seed มาอีกต้นหนึ่ง อีกใบหนึ่ง อ่ะ ปีนไปเก็บ parrot อ่ะ ยังไม่โตกัน นี่ hatch ได้แล้ว อ่ะ สิบสี่จุดห้าเก้า โอ้ หนักกว่าตัวเมื่อกี้นี่นะ อ่า เปิดจมูกมา ขอโบรได้ไหมโบรโบรไม่มี <laughs> มีแต่ธรรมดา โอเค ขายครับ ขายทั้งหมดเลยได้มาสองหมื่นว้าว ซื้อได้อีกอันหนึ่งเนี่ย flower seed อะ อ่ะ ซื้อมา เหมือนนี่จะฟองเล็กแฮะ น่าจะตัวไม่ใหญ่ดูทรงอะ อ่ะ เก็บนกแก้วต่อ ลำบากจริงเลยนกแก้วในต้องปีนเนี่ย อ่ะ แฮชได้ละ โอ้ ตัวเล็กจริงด้วย ตัวเล็กราคาเท่าไหร่อ่ะ อุ้ย ไปกดไอ้นี่อีกไม่เป็นไร ได้มาหมื่นกว่าบาท ซื้อต่อครับ flower seed เอามาเลย อืม มีเยอะมาก โอ้โหหนึ่งพันล้าน ใครจะไปซื้อ อ่ะ ซื้อมา อ่ะ เอาไปขายล็อตสุดท้ายครับ เท่าไหร่ทั้งหมด สองหมื่นเจ็ด โอ้ โอเค เออผมว่าคลิปนี้ ไม่ไหวแล้วง่วงนอนแล้ว คลิปนี้เอาไว้เท่านี้กันดีกว่านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไปแล้วเจอกัน